อย่างที่ทุกท่านทราบกันเป็นอย่างดีว่ากัมพูชามีการส่งทหารเข้ามาประจำชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจำนวนมาก เพื่อให้มาสร้างฐานทหาร บังเกอร์ และขุดคูเหล็ก เพื่อเตรียมการปะทะกับประเทศไทยอีกรอบ ทำไมถึงมองว่ามีการเตรียมปะทะไทยอีกรอบ ทุกอย่างมันชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการนำรถถังT55 ออกมาวอร์มเครื่อง และส่งเข้าชายแดน ไหนจะการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่เข้ามาประจำการในจังหวัดใกล้ชายแดน และการส่งกำลังพล พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดเล็ก เข้าชายแดนทุกวัน มันก็ตีความเป็นอย่างอื่นได้ยาก ซึ่งชัดเจนว่ากองทัพไทยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่2รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะหากว่าท่านผู้ชมได้ดูการสรุปสถานการณ์รายวัน ก็จะพบว่ากองทัพภาคที่2รู้ความเคลื่อนไหวของทหารเขมรในทุกจุด และพร้อมตอบโต้ทันที แต่ในความเป็นจริงแล้วหากสู้กันอีกครั้งบอกเลยว่าจะจบไม่สวยแน่ๆ เพราะหากมองในเรื่องความใจสู้ของทหารแนวชายแดนทั้งสองฝั่ง ทางฝั่งไทยบอกเลยว่าเต็มร้อย เพราะกินดีอยู่ดีไม่ลำบาก แต่กลับกันทางฝั่งทหารแนวหน้ากัมพูชาสุดรันทด เจ็บป่วยเสียชีวิตแทบจะทุกวัน เนื่องจากต้องทำงานอย่างหนัก อาหารก็ส่งมาไม่ถึง ไม่เพียงพอต่อทหารทุกคน ไหนจะที่หลับที่นอนก็ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย แถมวันไหนมีฝนตก แทบจะต้องนอนในน้ำ เพราะบังเกอร์น้ำท่วม อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงแต่อย่างใด เพราะล่าสุดทางด้านเพจ Army Military Force ได้ปล่อยคลิปที่ถูกเผยแพร่จากเทเลแกรมเขมร ซึ่งเป็นการระบายความรู้สึกของทหารแนวหน้าเขมรจำนวนมาก โดยเกือบทุกคนอยากกลับบ้าน ทนอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ไหวแล้ว โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน 50 นาทีของวันที่ 10 กันยายน 2568 ได้มีรายงานว่าทหารแนวหน้าของกัมพูชาเสียชีวิตอีกหนึ่งราย จากอาการป่วยที่ฐานแนวรบพระวิหาร ต่อมาในเวลา 1:12 นาทีทหารเขมรลงคลิป พร้อมระบุว่าต้องทนแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ไม่ไหวแล้วครับ คิดถึงบ้าน ต่อมาในเวลา 1:15 นาทีทหารเขมรแนวหน้าโพสต์รูป พร้อมระบุข้อความว่านอนไม่หลับเลยครับ ตะกี้เห็นแสงบางอย่างกลมๆ สีส้ม สีเขียว 3-4 ดวงคล้ายแสงไฟ แต่ไม่ใช่ลอยขึ้นไปด้านบนต้นไทรป่าแล้วก็หายไป รู้สึกกลัวพอประมาณ นอนไม่หลับ ยังดีมีพี่ๆนอนเป็นเพื่อนสองนายด้วย และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ทหารเขมรหลายคนที่อยู่แนวหน้า ต่างเริ่มถอดใจไปทีละน้อย หลายคนอยากจะถอย แต่ก็ทำได้เพียงแค่ทน ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ